ครับมื้อนี้พี่น้องเข้ามื้อนี้มาทำบุญอยู่ วัด
สวนหินผานางคอย
วัดสวนหิน
ผา
ผานางคอยอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลเฮาครับปะพี่น้องสิพาลงไปเบิง นะครับ แต่ผู้ใดบ้านเคยมา ก็มา แล้วก็จะมีหมู่บ้านซื้อหมู่บ้านจังหวัดคุณยาย หมู่บ้านดงนาเนาะ หมู่บ้านดงนานะครับ พี่น้องมาเฮ็ดบุญกับเพิ่นได้เด้อครับผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญนะครับทำบุญ นะครับ มีมีโรงเรียนมีสถานีน้ำใหม่แต่ว่าอยู่ห่างไกล ก็ความเจริญเติบนะครับ ขึ้นมาทั้งภูเขาเนาะ ขึ้นมาทั้งภูเขาหนทางนะครับมา กับบ่ยากปานใดพี่น้องพอมาอยู่
โอ้โห
ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะพาไปหานางคอยนะครับ
ปากว่าลงหน้าอยู่ใจแบบ
มันแต่ลงหน้าก็ยังว่า
เออปากว่า
ปลาไหลพูน
โอ้ของเทียมฝุ่น
เออ
จะบอกแต่กัน
ปลาไหลลงหน้าคือเกิดกันคือคนละที่
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บ้านใดไม่ใช่
มันไม่ต้องขึ้นพวก
หมออยู่เมื่อใดครับ
เพื่อซีใหม่นี่ล่ะ
โอ้ยเพื่อนนี่เนาะ
พื้นที่
แต่ว่าเที่ยงกันอยู่นี่
โอ้ไม่ใช่คือยังบอกก็ยังไม่เคยมานี่อยู่ไกล โอ้มารดน้ำลูกมารดน้ำน้ำมาจา พี่น้อง ถ่ายวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งไง ว่ามีวิวดีซ้ำใดเลย มาเที่ยวไหนนะส่วนพี่น้องมาเที่ยวไหน
โอ้โห เขาต้องไปเบิ่งวิวโขงพ่อ
โอ้พี่น้อง มาพี่น้องมารดน้ำกับอาจารย์
เดี๋ยวที่จะมนต์ให้
งัดเข้ามาลูกงัดเข้ามาทุกคนลูกงัดเข้ามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังปัจจามิธัมมังปัจจามิสังฆังปัจจคาปัจจามิติปิโสวิเศษเสเสเสพุทธนาเมอิมินาพุทธังโสอิโส ตังพุทธอิทางแคล้วคลาดธรรมาแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพข้ออังคืนสัพข้ออังแรงข้ออังเดือนปีทุลีธรรมาพระท่านบุญรักษาเทวดาของเลยสาธุไม่เจ็บไม่จนทุกคนนะครับ วันนี้มีป้าผูกแขนนะ
เอาไปแค่ไหนพ่อ
ใส่ฟ้อนเข้าไปหวานเจ้า
ป้อนเข้าไป
ผู้ชายเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป
เอาแขนให้ดูนะ
จะเย็นแขนนะ
อยู่ที่เรื่องเอาประกอบไป คุ้มค่ากับการมากเลย โอ้โห งามแห้งอยู่แบบโคตรเลยรักหลานเลยเนาะ ตัวนี้เนาะ เห็นบ่ ตัวนี้ เป็นศาลเจ้าแม่ เจ้าแม่พานางคอยนะครับก็จะมาไหว้เพิ่นเด้อพี่น้องมามาไหว้เพิ่น มาไหว้แม่ ตัวนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณ เจ้าแม่ผานางคอยครับเดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งไกลๆเบิ่งวิวครับ ตัวนี้เป็น องค์พญานาค องค์องค์ดำนะครับที่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แห่งนะครับผู้ใดก็มาขอพรได้นะเพิ่นเด้อครับ นี่ครับไปเบิ่ง ฝั่งทางนู้นเป็นประเทศลาวเด้อพี่น้องตัวนี้แม่น้ำโขงนะครับเป็นประเทศลาวฝั่งทางนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิวงามๆ จะได้เก็บครับ โอ้สวยไหม งามมาลูก
เข้าเข้าเข้าหลอด เข้าหลอดเพิ่นเนาะ
หลอดแล้วเว้ยไปหลอดไปได้อยู่
ไม่ได้ หนูบ่มีเงินนะ
ขอให้ลูกหลานมีเงินมีทองเด้อ
แม่อยากวางนำ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไอ้หลานมีแต่เงิน มีแต่เงินทั้งทองเด้อ ไปกิ๊กดิ
บอกขนาดนั้น ขอพรเพิ่นเด้อมื้อนี้ เก้าเศียรเพิ่นเด้อศักดิ์สิทธิ์เด้อเก้าเศียร คือนี่เจดีย์หลวงปู่หลวงปู่ยังก็คือพอลืมละ
หนูก็หลงแล้วคือกัน
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เจดีย์หลวงปู่พม่านะครับเพิ่นจะ เพิ่นจะมีร่างร่างเพิ่นอยู่ในโลงตรงนั้นนะครับเป็น